สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้หมอลำเดชะน้อยพาแฟนคลับ FC มาเที่ยวพี่น้อง มื้อนี้มาเที่ยววัดบ้านจะกงพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นมีงานสังฆทานเนาะ แต่ว่าก่อนจะไปเที่ยวหมอลำเดชะน้อย มาเห็นกล้วยพี่น้อง กล้วยงามงามพี่น้อง เดี๋ยวหมอลำเดชะน้อยจะพาไปเบิ่งกล้วยเนาะ เพราะว่ารู้สึกว่า
ค่ะ หวี เอาหวี
<laughs> รู้สึกว่ากล้วยเพิ่นงามแฮง ป๊าด นี่พี่น้องครับ เพิ่นขายบ่แพงเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อ มีแต่หวี หวีงามงามพี่น้อง
ลากล้วยบ่ล่ะ
ป๊าด หมอลำเดชะน้อยคืออ่อนซ้อน หวีละ 20 บาท
หวีละ 20 ว้าย บาท กล้วยได้ค่ะ
มาสร้างว่าแต่พี่น้อง พี่น้อง เป็นไปได้จังได๋ มีแต่หมอร้องหมอลำพี่น้อง อันนี้หมอลำบัวศรี
สวัสดีค่ะ
หมอลำใหญ่พี่น้อง
โอ้ ใหญ่อีหลี
อ้าว เนาะพี่น้องเนาะ พามาชมกล้วย
เอากล้วยพ่อ
ชมกล้วย ชมกล้วยพี่น้อง ชมกล้วย เดี๋ยวหมอลำเดชะน้อยสิพาย่างมาเลาะมาชม
หวีละ 20 ลูก
เดี๋ยวจะไปหาเจ้าของเพิ่น เจ้าของผู้เพิ่นขายกล้วยเนาะพี่น้องเนาะ อัน นี่ครับ
ฮะ ไอ้นะ อัน กล้อง กล้อง
อันนี้หมอลำมาพ้อกันพี่น้อง นี่แต่อันที่เห็นนี่ หน้าตารูปหล่อจังซี่ก็มีแต่หมอลำเด้อพี่น้อง อันนี้หมอลำน้อยพี่น้อง หุ่นน้อยๆบางๆนี่หมอลำน้อย แต่ว่าทางนั้นหมอลำใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ หมอลำบัวศรี
ก็สิหลายเทื่อแท้ครับ
เนาะ เดี๋ยวหมอลำเดชะพาไปชมกล้วย นี่ครับพี่น้อง แต่ว่าเครือนี่เพิ่นขายราคาบ่แพงเด้อพี่น้องเด้อ นี่
เอาเอมาซอยนั่นนี่มันไม่ไป
นี่พี่น้อง พี่น้องว่ากล้วยงามแฮงบ่ พี่น้องว่ากล้วยงามแฮงบ่นี่
ไปถ่ายคลิป
นี่ครับพี่น้องครับ
ไปถ่ายคลิปพี่บัวศรีขายกล้วย
ครับ ครับพี่น้องครับ
ภาพตั้งเด้อ เดี๋ยวแม่จะจัดลง
กล้วยครับ
อัดเป็นวิดีโอ อัดเป็นวิดีโอ
นี่ครับพี่น้อง
กล้วยค่ะ ซื้อกล้วยบ่
อยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกล้วยเนาะพี่น้องเนาะ
กล้วยเพิ่นมาได้
งามอีหลี
กล้วยนะคะ ได้กล้วย
ถ้าท่านชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้หมอลำเดชะน้อยกับกล้วยงามๆนี่เด้อพี่น้องเด้อ
อัดเป็นวิดีโอทางตั้งลูก ทางตั้ง
กล้วยกล้วย
แม่ค้าขายกล้วย